การถือว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น การพยายามขจัดความเป็นอย่างนั้นเสีย จะทำให้ตกลงไปอยู่ในระหว่างบรรดาพวกสาวก ญาณ การถือว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เกิดขึ้น แต่ก็อยู่ในวิสัยที่จะแตกทำลายไปนั้น ก็จะทำให้ ตกไปอยู่ระหว่างบรรดาพวกปัจเจกะ ญาณ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรทำลายไป จงเหวี่ยงคติทวินิยมไปเสียให้พ้น รวมทั้ง ความชอบและความไม่ชอบของเธอด้วย สิ่งที่มีอยู่จริงๆ เพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือ จิตหนึ่ง นี้เท่านั้น เมื่อเธอเข้าไปถึงสิ่งสิ่งนี้ด้วยใจแล้ว เธอก็จะได้สู่ราชรถแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พุทธญาณ โดยฮวงโป เล็กสวลักษณ์สุวรรณเครือ วันที่ 21 มิถุนายน 2566